สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวจังหวัดบึงกาฬนะฮะ ไปตามรอยพญานาคซะหน่อยนะฮะ ทริปนี้เป็นทริปสายมูเตลูนะฮะ สายบุญนะครับ ขอพรนะฮะ โชคลาภ ช่วงนี้ มีทั้งดารา มีทั้ง ประชาชนทั่วๆไปนะฮะ ใครๆก็ไปกัน สถานที่ที่เราจะไปเนี่ยเป็นเบอร์ต้นๆนะฮะ สถานที่เที่ยวในช่วงนี้นะฮะ ที่เขากำลังฮิตกันอยู่นะครับ คือถ้ำนาคานั่นเองนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวจะพาไปไหว้ ศาลปู่อือลือซะหน่อยนะครับ ไปดูรอยพญานาค ที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับ จังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้าเราพักที่อำเภอเซกานะครับ เมื่อกี้ไปติดต่อที่พักมาแล้ว ก็ทราบว่าห้องยังไม่เรียบร้อย เราก็เลยมุ่งหน้าไปที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับ ที่นั่นมีศาลปู่อือลืออยู่ ซึ่งคนที่นี่ก็นับถือนะฮะ เวลาจะขึ้นไปถ้ำนาคาคนส่วนมากก็จะมาขออนุญาตไหว้หลวงปู่อือลือก่อนนะฮะพอไหว้เสร็จ ก็ เป็นธรรมเนียมของคนไทยนะฮะที่จะต้องมา เสี่ยงโชคลาภนะครับ เป็นธรรมเนียมของคนไทยที่จะต้องมาเสี่ยงโชคลาภนะครับ ประวัติ ปู่อือลือก็ ไม่ได้ซับซ้อนสักเท่าไหร่นะครับก็ เป็น เจ้าเมือง นะฮะ บึงโขงหลงอยู่ที่นี่นะฮะจังหวัดบึงกาฬนะฮะ ตาม เรื่องเล่าแล้วก็ มีลูกนะฮะได้แต่งงานกับ นาคราชส่วนนาคราชก็แปลงร่างมานะฮะ เป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ ทั้งสองฝ่ายก็รู้สึกว่า มีปัญหากันนะฮะ ทางพญานาคราชก็เลยเสกปู่อือลือนะฮะ ให้เป็นงู ไหว้สักการะที่ศาลปู่อือลือเสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปที่เกาะดอนโพนะฮะซึ่งเป็น ว่ากันว่านะครับเป็นเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะฮะที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นที่ขึ้นลงของ ปู่อือลือนะครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของท่านนะฮะ โอ้โห แดดเปรี้ยงเลย ท่าเรือแม่ติ๋ม ท่าเรือซึ่งจะพาเราไปที่ เกาะดอนโพนะครับ ไปดูประวัติศาสตร์ ดูตำนาน ดูสิ่งที่ พิสูจน์ได้ยาก แต่สามารถยืนยันได้ นี่คือชุดไหว้ของ เอ่อสำหรับไหว้ปู่อือลือนะฮะซึ่ง ซึ่งในตำนานบอกว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของท่านที่นี่อ๋อ ตามนั้นนะครับ ชุดละ
ชุดละหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ได้นะคะ คนขึ้นเรือเท่าไหร่คนละเท่าไหร่
คนละห้าสิบบาทไปกลับค่ะ
ไปไปกลับนะฮะคนละห้าสิบบาทอะไรนะ
ไม่มีเหมาไม่มีเหมาเรือ
ไม่มีเหมาเรือนะฮะ ห้านาที จากบนบกมายังเกาะนะ ท่าเรือแม่ติ๋ม คนละห้าสิบบาท นะฮะพร้อมทั้งเครื่องบูชาหนึ่งร้อยบาท นะครับ มาที่เกาะแห่งนี้ ก็ดูๆไปแล้วก็เป็นเกาะ ธรรมดา แห่งหนึ่ง นะครับ แต่ อยู่กลางน้ำเลย <laughs> แปลกดี แต่ว่าข้างในเนี่ย น่าจะไม่ธรรมดา ดีนะที่น้ำลดลงหน่อย นะครับเดินค่อนข้างง่ายนะฮะ ถ้าน้ำเยอะกว่านี้นะฮะ เห็นคุณป้าบอก เข้าไม่ได้แล้วนะฮะ นักท่องเที่ยวยังมาต่อเนื่องนะ ตอนนี้บ่ายสามโมงแล้ว ไม่แน่ใจว่าที่นี่ปิดกี่โมง ผมเดาว่าน่าจะค่ำเลยนะฮะ เพราะว่า ตรงกับวันลอยกระทง วันพระ วันแก้บนวันขอ ประมาณนั้นฮะ ในขณะที่เรา ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับข้าวเย็น นะจ๊ะ แบบว่า <laughs> เกลี้ยงกันเลยทีเดียว นะฮะตั้งแต่ตีสามมายังไม่ได้นอนเลย กิจกรรมสุดท้ายวันนี้ ลอยกระทงจ้ะ ไม่รู้ว่า จะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้าน ไปลอยกระทงกันมากน้อย
พรุ่งนี้ตี
หรือเปล่านะ
หกโมงต้องออกนะ จะไม่ทันนะ
เห็นไหม งานเข้าอีกแล้ว ต้องรีบนอนแล้วสินะเดี๋ยวต้องรีบไปลอยกระทงแล้วนะฮะ แล้วก็ พี่ใหญ่บอกเมื่อสักครู่นี้หกโมงเช้าต้องออกแล้วนะครับ ที่นี่ก็เป็นอำเภอเล็กๆนะฮะชื่อว่าอำเภอเซกา อยู่จังหวัดบึงกาฬนะฮะ อ่าเป็นอำเภอเล็กน่ารักน่ารักมีกิจกรรม ลอยกระทงอยู่นะฮะแต่ว่า ทุกคนก็ ใส่แมส แบบนี้ ใส่แมสอย่างที่ผมใส่อยู่ฮะ และ ก็มีกิจกรรมเหมือนแถวบ้านเราก็คือ การขาย กระทงนี่เอง <laughs> นี่ เอ๊ แม่ค้าสวยไหมฮะ <laughs> ไม่ได้มาจีบแม่ค้ามาลอยกระทงจ้า สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เรามีอีกหนึ่งกิจกรรม ที่จะต้องทำนะครับ คือ จะต้องไปพิชิต ถ้ำนาคา นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ หกโมงเช้าแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปกันเลยครับผม
เรียกสั้นๆว่าโยก็ได้
อ๋อ ไกด์ลุงโจ
ครับผม
ที่ที่เคยคุยกันติดต่อ
ครับผม
ติดต่อกัน ที่นี่เขาต้องมีไกด์ใช่ไหมคุณลุง
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องมีไกด์
แล้วไกด์คนหนึ่งเนี่ยดูแลนักท่องเที่ยวกี่คนฮะ
ก็ ประมาณห้าคน
ประมาณห้าคน
ครับผม
นะครับ แล้วขึ้นขึ้นไปเนี่ยสวยไหม
สวยครับ
ส่วนมากเขาจะขึ้นช่วงเช้าช่วงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือช่วงนี้อากาศมันจะได้ดีหน่อย
อ๋อ
มันจะไม่ร้อน
ไม่ค่อยร้อน
ใช่ครับ
อืม แต่คนเยอะไหมฮะ คนเยอะแบบนี้ทุกวันไหม
เยอะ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 
เหรอฮะ โอ้โห
วันละห้าร้อย
วันละห้าร้อยคน
ครับ
เอ๊แต่ทางอุทยานเขาบอกว่าให้ขึ้นเขาจำกัดแค่สี่ร้อยคนใช่ไหมแต่ว่าเขายวนๆได้ใช่ไหมฮะ
แต่ก่อน แต่ก่อนสี่ร้อย แต่เดี๋ยวนี้รับเพิ่มอีก
อ๋อ
เพราะไกด์มันเยอะ
ไกด์เยอะ ไกด์ประมาณกี่คนครับลุง
ประมาณสองร้อยกว่าคนนะ
สองร้อยกว่าคนเลยเหรอ โอ้โห โอ้ยวันหนึ่งกี่เที่ยวเนี่ย
ก็บางวันก็คนละเที่ยวสองเที่ยวก็มี
สองเที่ยวเหรอฮะ
ครับ
อ๋อ แล้วอุทยานเขาให้ไกด์ยังไงเนี่ย หรือว่า
ไม่แบบว่าเราไกด์ไม่มีเงินเดือน แล้วก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องจากนักท่องเที่ยว
อ๋อ
แล้วแต่นักท่องเที่ยวจะสนใจ
อ๋อ คนที่จะมา ชมถ้ำนาคาได้ก็ต้องจองผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว นะครับเอ่อผ่านอุทยานแห่งชาติ เอ่อภูลังกานะครับ แต่ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะ แล้ว เอ่อทุกคนแย่งกันจองนะฮะ สถิติการจองเร็วที่สุด ที่ ผมได้ประสบกับตัวเองมาก็คือ สิบ วินาทีจ้า นะคือ เราขออนุญาตท่านก่อนที่จะขึ้นไปบนเขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
เพื่อให้ท่านเปิดทางให้
ใช่ครับ
ท่านนี่คือ พ่อปู่
โอ้พ่อปู่นาคาครับ
อ๋อหมายถึงพ่อปู่อือลือฮะ
ครับผม
จุดแรกที่เรา ขึ้นมา ก็จะเจอ สิ่งนี้นะฮะอุโมงค์เต่านะฮะ มีทั้งหมด สิบสอง จุดฮะ ตั้งไว้ว่าเป็น เอ่อ ติดไว้ว่าเป็นจุด A ถึงจุด L ฮะ เป็นจุด เขาเรียกอะไรนะ จุดกู้ภัยนะฮะ <laughs> ทางพี่ๆเขาบอกนะฮะ เพราะว่าช่วงแรกๆมาเนี่ยก็ ทางค่อนข้างชันนะฮะ แต่ ขึ้นมาถึงเมื่อสักครู่นี้จุด จุด E ใช่ไหม อ่า เขาเรียกว่าจุดวัดใจนะ ขึ้นมาถึงก็มีที่พัก มีขอนไม้ให้พักนะฮะ นักท่องเที่ยวสามารถตัดสินใจได้ว่าจะไปต่อ หรือว่าจะพอซ้ำนี่จ้า พอมาถึงนะฮะ เราได้เข้าถ้ำนาคาเป็นกลุ่มที่ห้านะฮะ นี่คุณลุง คุณลุงโจที่เป็นไกด์นะ ไปเอาบัตรคิวมาให้เรา เจ้าหน้าที่ก็จะแจกบัตรคิวแบบนี้ให้เรานะฮะ ในถ้ำนาคานะครับ ตรงช่วงนี้ก็จะมี ลำตัวของพญานาคขดอยู่นะครับ ตามตำนาน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ครับผม
มีความเป็นมาไหมคุณลุง
นี่คือเรียกว่าเป็นทางขึ้นลงของปู่พญานาคนะครับ
อ๋อ ก็เลยมีน้ำอยู่ตรงนี้ตลอดนะฮะ
ใช่ครับ มีน้ำอยู่ตลอดครับ
มีน้ำตลอดเลย
ซึ่งเป็นบ่อที่ลึกมากครับ
ครับ ลองสังเกตบริเวณนี้เนี่ย เห็นไหมฮะ ก็จะ มีแต่ เกล็ดพญานาคทั้งนั้นนะ ลุงโจบอกว่า จุด นี้เป็นจุดสุดท้ายนะฮะ ที่นักท่องเที่ยว จะมาขอได้นะฮะ แต่อย่าบน เดี๋ยวจะหิ้วของขึ้นมากันลำบากนะ ลอยขึ้นลงของ ท่านพญานาคนะฮะ
คุณลุงคุณลุงยังไม่ลุงยังยิ้มอยู่เลยอ่ะดูแต่สองคนนี้ดูสิ
ใช้เวลาประมาณทั้งขึ้นลงทั้งเที่ยวนะประมาณห้าชั่วโมงนะครับและ ตอนบ่ายนี้นะฮะเราจะไปหินสามวาฬกันต่อนะครับ ที่นี่นะฮะ
ไปเราก็ขึ้นเลย
พอมาถึงแล้วก็จะ มา เอ่อ มีจุดตรวจคัดกรองโควิด ก่อนขึ้นไปนะฮะ และ ค่าใช้จ่ายในการขึ้นไปก็จะมีรถของชาวบ้าน นะ อยู่ด้านหลังนี้นะฮะ รถเป็นรถเหมานะฮะคนละ ไม่ใช่คนละสิคันละห้าร้อยบาทนั่งได้แปดคนนะฮะสามารถมาจอยได้นะฮะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ ถึงแล้วจุดชมวิว หินสามวาฬ
อันนี้น่าจะหินแม่ครับ หินพ่อฝั่งนู้นครับ
อ่า อ๋อหินพ่อฝั่งนู้นนะจ๊ะ แล้วหินลูกอ่ะ
หินลูกนี่ครับหินลูก
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับ